โดนอะไรครับ
ปลายคางมั้ง
ก็เตะไปครับ
อ๋อเขาดึงตัวไม่พ้นนะ
เตะปลาย เตะปลายคางเจ้าพญา
แล้วเป็นไงก่อนน็อกก็
หอกก เล็บล็อกสอง
เริ่มจะรอแรงกันนะ
ล็อกสาม
ใช่ครับก็
แล้ว
ตั้งเจ้าพญาไปเขาก็
ก็เหนื่อยนะ
แก้ทางแบบนี้ครับ
คิดไหมว่าจะน็อกแบบนี้
ก็ไม่คิดเหมือนกันครับแต่ก็ผมไม่อยากไปทำเหมือนกันครับ
เขาดึงไม่พ้นใช่ไหม
ใช่ครับว่าเต็มๆเลยครับ
เต็ม
เข้าหลังตีหรือแข้ง
อะไรครับ
หลังเท้าหรือแข้ง
หน้าเท้าอย่างเงี้ย
หน้า
หน้า
ปลายเท้า
ปลายเท้า
เท้า ปลายเท้า
ดึงไม่พ้น
อ่า
ได้ฉีดเท่าไหร่น้องชายวันนี้
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
ยังไม่ทราบใช่ไหม
อ่า
ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้นะครับไปไงก็ยุ่งเหมือนกันหมดยกนี้
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่นกนี่ก็เหนื่อยนะทรงนี้นะ
ก็เหนื่อยครับ
เพราะรุ่นพี่เขาก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน
ใช่ครับบอกว่า
พิกัดนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็เหนื่อยขึ้นหน่อยครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็อยากต่อย108ครับ
108นี้ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดี
ใช่ครับก็พอดีเลยครับ
ครับวันนี้ก็ใจหายใจคว่ำสุดท้ายก็ชนะน็อกได้นะครับอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่ะมีอะไรฝากบอกแฟน
ครับอยากจะขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ครับบ้าง
ผมก็อยากขอบคุณเสียหนึ่งพี่เกมแล้วก็ พี่9 ล้านพี่9 แสนแล้วก็เสียน้องแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับผมก็ขอบคุณมากครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
โอเค
เรามาซ้อมสิงห์มาวินนานยังครับเนี่ย
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ โอเคน้องชายเอาละครับนี่คือบรรยากาศหลัง